ร้านนี้ขายกล้วยดีที่สุดเพราะขายถูกกว่าสวยกว่าใหญ่กว่าเยอะกว่านะเน้น
เห็นไหม กล้วยใหญ่มันนี่น่ะเห็นไหม
เจ้าของร้านนี่แกสำรวจคู่แข่งในตลาดนี้หมดแล้วแหละ เขากล้วยขนาดไหนมาขายนะแกก็เอาใหญ่กว่าถูกกว่านะเพราะไปรับเองนะ
ลงเว็บให้หน่อย ลงเว็บให้หน่อยดิ
ผมกำลังทำอยู่เนี่ย อันนี้ก็ไม่มีคู่แข่งอันนี้ก็ไม่มีคู่แข่งนี่ก็ไม่มีคู่แข่งหมดทุกวันตลาดผูกขาดชัดๆ นะ ใหญ่ถูกนะใหญ่และถูกได้ปริมาณเยอะราคาถูกเห็นไหมถ้าขายมีคุณธรรม เจ้าอื่นขายไม่ค่อยดีครับเจ้านี้ขายดีสุดเลย เครดิตทางสังคมนั้นสำคัญกว่าเครดิตทางการเงินนะครับ
ลงนี้ให้หน่อยดิ ลงกล้วยไปให้หน่อย
ลงแล้วเดี๋ยวลงช่องให้กล้วยเดี๋ยวช่วยโฆษณาให้
โฆษณา
กล้วยใหญ่จริงๆฮะใหญ่และถูกกว่าคู่แข่งลุงกับป้าแกสำรวจตลาดทุกเช้าแกเดินสำรวจตลาดทุกเช้านะว่าเขามาขายกันเท่าไหร่ กล้วยหวีขนาดนี้ไซส์นี้ขายกี่บาทแกเอาใหญ่กว่าถูกกว่านะขายตัดราคาเขาหมดอ่ะแกเลยขายดี นะสำรวจตลาดทุกครั้งอะครับทุกวันแกสำรวจตลาดทุกวัน